You know, like we gotta be real guys. Like right, right.
Yeah, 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 definitely.
อืม
พร้อมนะ คะ
I think that's most important.
ได้เลย
ค่ะ
มีใหม่ๆมันเป็นยังไงบ้างมันเป็นยังไงบ้างการเจอกัน
ค่ะ ค่ะก็เออ ก็หนูรู้สึกว่าเราเจอกันแบบครั้งเดียวแต่ว่าแบบรู้สึกว่าเหมือนแบบรู้จักกันมานานแล้วค่ะอย่างที่บอกอะค่ะก็เราสองคนก็ภาษาอังกฤษด้วยก็เลยแบบยิ่งยิ่งพูดไปแล้วยิ่ง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
flow ไปด้วยกันค่ะก็เลยแบบหนูรู้สึกว่าเราสนิทกันได้ง่ายมากๆเลยใช่ค่ะนี่ก็ตอนนี้ก็สนิทแล้วด้วย
จริง ใช่ค่ะ <laughs>
ตอนที่มา cast
ค่ะ
รู้หรือเปล่าว่ามาคนนี้ก็มาคนนี้ก็มาอีก
เออทราบหนูทราบนะคะว่าพี่ฟ้าใสมาใช่ค่ะ
ทราบจริงๆทราบเหมือนกันคือวันที่นัดมา casting อ่ะอ่าก็มีการเหมือนเกริ่นๆนะคะว่าจะมี casting คู่กับใครบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พอรู้ว่าได้ casting ผ่านเราได้มาเจอกันเป็นยังไง
คือจริงๆจะบอกว่าตอนแรกไม่รู้ว่า casting ใครผ่านบ้างจนกระทั่งอ่าวันเหมือนตอนนั้นเรา casting กันแล้วก็เขาก็บอกเลยโทรมาบอกแล้วก็ตอนเย็นก็ไปเจอที่บวงสรวงเนาะ
อืม ใช่ค่ะคือกระทันหันมากใช่ค่ะ
นั่นนะคะคือถึงรู้ใช่ก็เลยรู้ตอนนั้นเลยแล้วเราเห็นว่าเป็นน้องเซย่าฟ้าใสก็
ใช่ ค่ะ
ดีใจใช่ใช่
จริงๆจริงๆเอ่อที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์แบบว่ายูริเรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยคือจริงๆก่อนหน้านี้เหมือนแบบมีความสนใจหรือว่าอะไรอยากจะแบบเล่นซี
อืม ค่ะ
อืม
รีส์ยูริซีรีส์ยูริอะไรแบบนี้
ค่ะจริงๆก็ทั้งสองคนก็แบบมีมีเรื่องติดต่อเข้ามาค่ะแต่ว่าเราก็แบบว่ายังอ่านบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะเหมือนดูว่าคนไหนที่คู่กับเราด้วยว่าเราเหมาะสมแล้วรู้สึกว่าพอหนูรู้ว่าพี่ฟ้าใสเล่นก็หนูก็รู้สึกสบายใจค่ะเพราะว่าแบบก็ใช่รู้สึกว่าแบบได้ทำงานกับคนที่เราแบบเออสนใช่สบายใจด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ อืม ใช่ ใช่ไหมแบบรู้สึกแบบ สบายใจด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่คุยเราคลิกด้วยค่ะในหลายๆอย่างมันแบบ same interest in everything ใช่
อืมใช่ค่ะ
บทเรื่องนี้โดนใจเรายังไงถึงได้แบบมา casting คะ
สำหรับฟ้าใสนะคะก็จริงๆในเรื่องของ genre ของซีรีส์นี้เนาะก็จะเป็นแฟนตาซีแล้วก็
อืม
romantic drama ซึ่งในจริงๆฟ้าใสเองก็แบบติดตามซีรีส์วายซีรีส์ยูริอยู่แล้วซึ่งในด้านของแฟนตาซีอะค่ะมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ไม่เคยเห็นแนวนี้มาก่อนก็เลยรู้สึกเอ๊ะแบบบทน่าสนใจ
ค่ะ อืม อืม
บวกกับตอนที่ถามแบบเหมือนเกริ่นๆนะคะว่าเออถ้าเกิดสมมติ cast แล้ว potential ที่จะเป็นคู่ของเราคือใครบ้างอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอาจจะมีสิทธิ์เออ
ค่ะ อืมค่ะ
อืม
ยาก
ค่ะ
เจ๊ล่ะ
ค่ะของหนูก็ก็เหมือนกันค่ะจริงๆแล้วหนูก็ติดตามเหมือนกันค่ะติดตามแบบว่าซีรีส์วายซีรีส์ยูริอยู่แล้วด้วยค่ะก็เอ่อพออ่านบทเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเออคลิกค่ะแล้วก็อย่างที่บอกก็
ใช่ไหม
ที่มาเพราะว่าพี่ฟ้าใสด้วยค่ะ
อืม
เห็นว่าเกิดวันเดียวกัน
<laughs> ใช่ค่ะเกิดวันเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะบังเอิญมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเวลาที่คุยกับน้องว่าแบบเออแบบเป็นยังไงแบบตอนนั้นก็เหมือนถามว่าแบบน้องอายุเท่าไหร่อะไรแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่าเออแบบตุลาที่สิบสองนี้ปุ๊บหนูก็แบบเฮ้ยแบบตุลาที่สิบสองเหรอ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ไม่คือเกิดวันเดียวกันงงมากค่ะอันนี้คือเราแบบเราเออเรียกว่าอะไรคะเราชอบไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นับถือ่แบบพญานาคใช่ค่ะแบบเหมือนกันเลยอะไรพอเราคุยก็แบบมีหลายอย่างที่เราชอบแบบเหมือนกันแล้วก็ในเรื่องหนังในเรื่องแบบว่าซีรีส์หรือเรื่องเราอ่านหนังสือก็เหมือนกันค่ะก็เลยแบบเอออะไรที่แบบเหมือนเป็นดวงอะค่ะใช่ค่ะ
ใช่ ใช กันมาก เหมือนกันหลายๆอย่างมาก เหมือนกัน ใช่ อืม
เรียกว่า destiny ได้ไหมเนาะ
ได้นะคะจริงๆจริงๆใช่เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเคยเจอแค่ครั้งเดียวแต่ก็รู้สึกว่าแบบสนิทแล้วอะใช่ค่ะ
ได้เอาจริงๆแบบ ใช่ไหม คุยแล้วแบบสนิทกันแบบแบบไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอค่ะ
ใช่ค่ะก็แค่ไม่มีโอกาสได้เจอกันเฉยๆเพราะหนูเพิ่งไปเรียนอังกฤษไงคะก็เลยแบบเพิ่งกลับมา
yeah ใช่เจอน้องก่อนไปแล้วก็เจออีกครั้งตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
เห็นว่าเวิร์กช็อปไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะวันวันนั้น ตอนแรกตอนแรกเขิน
ค่ะ ตอนแรกเขินอยู่ค่ะก็แบบไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขินด้วยกันนั่นแหละค่ะแต่ก็เออพอพอได้แบบฝึกไปหลายๆรอบได้แบบว่าเออได้ลองอ่านบทไปอะไรเงี้ยค่ะก็มีความแบบว่าชินมากขึ้นค่ะแล้วก็รู้สึกสบายค่ะใช่ค่ะ
ใช่ จริง ใช่ ใช่ อืม
อืมเห็นภาพที่ปล่อยออกไปแล้วหลายคนฮือฮามากเลยเราได้อ่าน
อืม
feedback บ้างไหมคะ
ได้อ่านแล้วก็จริงๆตอนแรกเวลาที่ภาพออกมาก็รู้สึกแบบเฮ้ยแบบ
อ่านค่ะ
อ่าก็ดีใจดีใจที่ออกมาแล้วได้การตอบรับที่ดี
อืม
feedback ที่ดีด้วยแล้วส่วนตัวก็ฟ้าใสก็ก็ชอบรูปที่ที่ปล่อยออกมา
ค่ะ อืม
เออ
เหมือนกัน
ค่ะ
หลายคนบอกเป็นเคมีใหม่ๆ
ใช
อ่า
่ ค่ะ
แล้ว
อืม
เราทั้งสองคนเตรียมตัวเตรียมใจยังไงบ้าง กับยูริเนาะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
มันนอกจากความเนื้อเรื่องเอยใดเอยความกุ๊กกิ๊กความ love scene ใดๆอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เขาก็ไม่ได้แบบไม่เบาแล้วช่วงนี้เขาไม่เบากันแล้วเรายังไงบ้าง
อ่า
อืม
you wanna go?
ค่ะ <laughs> ค่ะก็ในการเตรียมใจหนูรู้สึกว่ามันก็เป็น part ของงานนะคะก็หนูโอเคอยู่แล้วหมายถึงว่า
อืม
อืมอืม
เอ่อไม่ได้ติดค่ะหมายถึงว่าก็เป็นการทำงานนะคะใช่ค่ะก็ค่ะ
ใช่คือ จริงๆในในช่วงที่เวิร์กช็อปแล้วในช่วงที่ casting อะค่ะก็จะมีฉากที่แบบใกล้ชิดกันเหมือนเราก็ต้องดูว่าเคมีเป็นยังไงทั้งสองคนรู้สึกยังไงแล้วก็จำได้ว่าคือด้วยการที่ฟ้าใส
อืม อืม ค่ะ
cast กับหลายคนด้วยอะค่ะหลายครั้งมันก็อาจจะแบบว่าเอ้ยแบบ รู้สึกแบบเฉยๆหรือว่ารู้สึกเหมือนแบบมันขัดกันหรือว่าแบบ
อืม
energy ไม่ตรงกันแต่พอเล่นกับน้องเซย่ามันก็จะมีความเฮ้ยแบบ you know like เออใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออแบบกับคนนี้อะโอเคใช่ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
อืม
อืม
จะยากเหรอ
ค่ะหนูก็เช่นกันนะคะก็อย่างที่บอกหนูก็รู้สึกแบบว่าเหมือนเป็นตัวเองอยู่แล้วค่ะแบบอยู่แบบอยู่เป็นตัวเองอยู่แล้วเวลาที่อยู่พี่ฟ้าใสอะค่ะใช่ค่ะก็เลยแบบเหมือนมันก็เลยทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นค่ะใช่ค่ะ
อืม อืม
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่ผู้เขียนบทเขาถามว่าเรา love scene ได้หนักกันแค่ไหน มันแค่ไหนคะ
อันนี้ก็ต้องติดตามนะคะใช่
อันนี้อันนี้ต้องติดตามค่ะ
ใช่
อืม
แต่ว่าก็จะเห็นเราในบทบาทที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน
ใช่ก็เป็นอะไรที่ใหม่มากๆเนาะหนูว่าแบบทั้งทั้งสองคนเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่
ก็จะมี teaser ใน pilot นะคะฝากติดตาม
ไม่ใช่ค่ะมีไพลอตใช่
เราได้ได้ได้เห็นบทหรือยัง
ใช่ อืมมีเห็นบางส่วนค่ะอ่าเบื้องต้นเราก็จะเห็นในในส่วนของ
อ่า
pilot ก่อนเนาะใช่สดสดร้อนๆเลยนะคะได้เห็นแล้วก็เราก็จะมีเวิร์กช็อปกันอีกทีสำหรับ
ค่ะ
อืม
สำหรับซีนนี้โดยเฉพาะเพราะว่าถ่ายสิ้นเดือนนี้ค่ะ
อืม
อืมอืม
อืม
เคมีมันดีขนาดนี้นี่เตรียมเตรียมรับมือกับแฟนๆยังไงบ้างคะ
โอ
เฮ้ยจริงๆก็ happy แบบ
้ ก็ ใช่ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะใช่ค่ะก็
you know ใช่ excited มากค่ะ
ก็รอนะคะว่าทุกคนจะแบบว่าเอ่อ react ยังไงเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฟ้าใสก็จะบินไปโคลอมเบียด้วยไปทำงานที่นั่น แล้วก็รู้สึกว่าฝั่งละตินก็ให้การตอบรับกระแสค่อนข้างค่อนข้างดี
อืม
ก็จะเหมือนไปแล้วก็เหมือนแบบฮัลโหลนอกจากฟ้าใสก็จะมีน้องเซย่าแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ฝากซีรีส์ของเราด้วยค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมคะหลายแฟนๆนางงามหลายคนเซอร์ไพรส์ไหมที่เราแบบ
สบายใช่ไหมหนูหนูเคยอ่านคอมเมนต์ทุกคนบอกว่านางงามทำได้ทุกอย่างอะไรอย่างงี้
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ก็เลยแบบรู้สึก happy มาก ๆ แบบ very happy ที่ทุกคนยังคอยติดตามแล้วก็
ค่ะ
support เส้นทางของฟ้าใสในในทุก ๆ ด้านอันนี้แบบขอบคุณจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันเนาะอ่ะอยากให้แบบเชิญชวนแฟนๆของทั้งสองคนแล้วก็แฟนๆแบบซีรีส์ที่เขาแบบมาติดตามเรา
ได้เลยค่ะ ค่ะได้ได้ได้โอเคค่ะนี่สองสามได้ค่ะก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะทุกคน
อืม
The Hidden Blood นะคะก็เป็นเรื่องแรกของหนูกับพี่ฟ้าใสนะคะทุกคนก็รอติดตามด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเลือดห้ามรักนะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมด
ค่ะ
สาม คู่ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นคู่ของฟ้าใสกับเซย่านะคะก็ฝากติดตามกันด้วย
ใช่ค่ะ
เชื่อว่าอยากเราก็ไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวัง แต่ในขณะเดียวกันก็จะแบบ
ค่ะ
happy ในในการที่ทำงานด้วยค่ะ
อืม
ก็
ใช่ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
โอเค
เอ๋ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ